ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ ตั้งแต่ศีรษะ ถึงพื้นเท้าเลย ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ทำใจให้ใสใส ใจเย็นเย็น ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น โดยทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7นะจ๊ะ ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่า นี่คือศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญมาก ที่จะทำให้เรา ดับทุกข์ได้ เข้าถึงความสุข อันไม่มีประมาณได้ เข้าถึงต้นทางแห่งทางสายกลางภายในได้ เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นค่อยๆประคองใจของเรา ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่าไปตั้งใจกันเกินไปนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย ต้องใจใสใส ใจเย็นเย็น แตะใจไปเบาๆ ตรงกลางกาย แตะไปเบาๆนะจ๊ะ สำหรับผู้มาใหม่ก็กำหนดบริกรรมมานิมิตขึ้นมาในใจ ให้เป็นเครื่องหมายที่หยุดใจของเรา ที่จะให้ใจของเรา ไปยึดไปเกาะตรงนั้นนะจ๊ะ จะได้ไม่ซัดสายไปคิดเรื่องอื่น กำหนด เป็นดวงแก้วใสๆประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตขนาดไหนก็ได้ อย่างน้อยก็โตเท่ากับแก้วตาของเรานะจ๊ะ กำหนดก็คือการนึกเบาๆอย่างสบายๆคล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ที่เราไม่ต้องใช้ความพยายามในการนึก สำหรับผู้มาใหม่นะจ๊ะ ให้นึกไปอย่างเนี้ย เรื่อยๆเป็นดวงแก้วใสๆกลมรอบตัว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ นึกเบาๆสบายๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหัง จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส อาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆ ส่วนใครคุ้นเคยการนึกถึงองค์พระ แก้วใสๆจะกำหนดนึกเป็น พระแก้วใสๆก็ได้นะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในประคำภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ในทำนองเดียวกันนะจ๊ะ ใครคุ้นเคยแบบไหนก็ให้ทำอย่างนั้น ประคองใจ ไปจนกว่า ใจเราจะหยุดนิ่ง จนไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ เมื่อเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนา สัมมาอรหังอีกต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาภาวนา สัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ ประคองใจกันไปอย่างนี้นะ จนกระทั่งใจของเราเนี่ยค่อยๆ หลุดจากสภาวะหยาบ ไปสู่สภาวะละเอียด คือ ความรู้สึก โล่ง ข้างในมันกลวง มันจะโล่ง ว่าง โปร่งเบาสบาย มันหลุดออกมาจากหยาบ ถึงจุดที่ สู่ที่โล่ง ที่กว้างๆที่ละเอียด พอถึงตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรที่ นอกเหนือจากนี้ นอกจาก หยุดนิ่งเฉยๆแตะใจไปเบาๆ อย่างสบายๆ ใจก็จะละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จากตัวที่โล่งโปร่งเบาสบาย น้อยๆก็มากขึ้น มากขึ้นจนเราอยากจะหยุดนิ่งเฉยๆ ไม่อยากจะนึกจะคิดอะไรเนี่ย อยากนิ่งอย่างเดียว ก็ให้แตะใจไปเบาๆ อย่างเดิม อย่างเดียว อย่างนี้นะจ๊ะ ให้ใจชุ่มๆ ให้ใจใสๆ เดี๋ยวใจก็จะละเอียดเพิ่มขึ้นไปเอง มันจะโล่ง มันจะกว้างเพิ่มขึ้น จนกระทั่ง ร่างกายเราเหมือนกลืนไปกับบรรยากาศ กลืนไปเลย เหมือนเราไม่มีตัวตน ไม่มีร่างกาย กายมันหายไป สำหรับผู้มาใหม่ก็อย่าไปตกใจนะจ๊ะ ทำเฉยๆ เราทำถูกวิธีแล้วเนี่ย ถึงเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็นิ่งต่อไปอีก นิ่งนุ่มเบาสบาย ทำใจใสๆ ใจเย็นๆ ในช่วงขณะที่ความรู้สึกที่ร่างกายเราไม่มีเนี่ย มันหายไป นิ่งไปเรื่อยๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ความสบายของเราก็จะเพิ่มขึ้น หนาแน่นขึ้น ความบริสุทธิ์ของใจก็จะ มีมากขึ้น ใจจะใส ใจจะเย็นๆ ให้อยู่กับสภาวะอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆ แม้ยังไม่มีอะไรมาให้เราดู ให้นิ่งเฉยๆ จนกระทั่ง ใจเราสั่งสมความบริสุทธิ์ ได้เต็มที่ ใจวางถูกส่วน ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป มันก็จะเคลื่อนตกโสนเข้าไปสู่ภายใน เอง มันจะไปเองเลย อย่างนุ่มๆ สบายๆ แล้วคราวนี้เราก็จะเห็นดวง แก้วใสๆลอยขึ้นมา ซึ่งแตกต่างจากดวงแรกที่เรากำหนด ที่กำหนดเป็นบริกรรมนิมิตมันจะกระด้าง แต่นี่มันจะนุ่มนวล จะใส จะบริสุทธิ์ มาพร้อมกับความสุข อันไม่มีประมาณที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะ จะบังเกิดขึ้น ดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาด ดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่ตามกำลังบารมีของเรา แต่จะขนาดไหนก็ตามเนี่ย ให้ใจเรานิ่งๆอยู่ตรงนั้นนะ ดูเฉยๆไม่ต้องไปคิดอะไรเลย นิ่งนุ่มอย่างเดียว แตะใจไปเบาๆอย่างเดียว อย่างสบายๆต้องสบายๆใจต้องใสๆใจเย็นๆใจเกลี้ยง จิตของเราก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น จนกระทั่งดวงใสๆชัดแจ่มกระจ่าง เหมือนเรา มองเห็นวัตถุภายนอก ยิ่งเราหยุดเรานิ่ง นุ่ม เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ ความชัดความใสความสว่าง ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจะชัดมากๆมากกว่าที่ เราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก มากกว่า2 เท่าบ้าง3 เท่าบ้าง หลายเท่า จนกระทั่งมากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แจ่มกระจ่างทีเดียว ความสุขความบริสุทธิ์ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราจะต้องทำคือหยุดนิ่งอย่างเดียว อย่างเดิม แตะใจไปเบาๆ ฝึกซ้ำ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  ทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ให้คล่องให้ชำนาญในทุกอิริยาบถ จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดิน จะทำอะไรก็แล้วแต่ ตึกนิ่งกลางดวงใสๆ อย่างสบายๆ ดวงนี้แหละสำคัญทีเดียว เป็นธรรมดวงแรกที่ปรากฏเกิดขึ้น ที่จะนำไปสู่ธรรมอันยิ่งใหญ่ ธรรมในธรรมจนกระทั่งถึงกายในกาย กระทั่งถึงกายของพระตถาคตเจ้า คือพระธรรมกาย ที่อยู่ภายในตัวของเราได้ กายจะใสจะสวยงามมาก เกศดอกบัวตูม ในอิริยาบถสมาธิ นิ่งอยู่ภายใน หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ก็จะเป็นไปตามขั้นตอน ได้เริ่มต้นจากธรรมดวงแรก ที่เป็นดวงใสๆ เกิดมาก็มีวัตถุประสงค์อย่างนี้เนี่ย นอกนั้นก็เป็นส่วนประกอบของชีวิต ในเรื่องการแสวงหาปัจจัยสี่ มาเพื่อหล่อเลี้ยงสังขาร มาสร้างบารมี แต่วัตถุประสงค์หลัก ของชีวิตที่เกิดมาแต่ละครั้ง ก็คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง ให้แจ่มแจ้ง การเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายใน การได้ศึกษาวิชาสาม วิชาแปดประการ เป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ เพื่อสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ความทุกข์ทรมานของชีวิต เพื่อขจัดกิเลสอาสวะเนี่ยให้มันหมดสิ้นไป เหลือแต่จิตที่บริสุทธิ์ ที่อยู่ในกายที่บริสุทธิ์คือพระธรรมกาย จนกระทั่งหลุดพ้น จากวัฏสงสาร พ้นจากสภาวะ ที่พยามารเขาบังคับบัญชาเรา พ้นจากความไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เมื่อจิตบริสุทธิ์เราก็จะ เข้าถึงความเป็นผู้รู้ รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในธรรมต่างๆในเรื่องราวต่างๆ นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิต คือการทำความบริสุทธิ์ ของจิตเราเนี่ย ใจเราเนี่ยให้ใสๆให้บริสุทธิ์ในระดับนั้น จนกระทั่งเกิดธรรมจักขุ คือการเห็นได้รอบตัวทุกทิศทุกทาง เห็นทั้งอันเรื่องราวในอดีตของเราเนี่ย ปัจจุบันและอนาคต มีญาณทัศนะ บังเกิดขึ้น คือเห็นแจ้งถึงไหนก็รู้แจ้งถึงนั่น ความรอบรู้ก็เกิดขึ้นที่เรียกว่าดวงปัญญา วิชาก็เกิด จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างก็จะบังเกิดขึ้น นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นวัตถุประสงค์หลัก นอกนั้นก็เป็นเรื่องเบ็ดเตล็ดของชีวิต เพราะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ลูกทุกคน แตะใจไปเบาๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ไปเรื่อยๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายให้ใจใสๆใจเย็นๆที่เข้าถึงองค์พระแล้วก็แตะใจไปในกลางองค์พระ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย พอถูกส่วนองค์พระจะขยาย ใหญ่ขึ้น นอกจากขยายใหญ่ขึ้น ยังมีองค์พระผุดผ่านมาอีก ทีละองค์สององค์สามองค์อย่างต่อเนื่อง ที่ใส บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ศูนย์กลางกายของเราก็เป็นประดุจเส้นทางผ่านของ พระอริยเจ้า ในเส้นทางสายกลางภายใน ใจเราก็จะยิ่งมีความสุขมีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ให้แตะใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ